หนูก็แบบโอเคเข้าใจละเข้าใจละเนี่ยแล้วก็มันก็หลับไปไงคะพอหลับไปปั๊บก็ตื่นเช้ามารู้สึกแบบทำไมตัวเองกลวงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติก็แบบเหมือนปฏิบัติอยู่แล้วตอนเช้ามาก็รู้สึกตัวเองกลวง
อืม อืม
แล้วก็รู้สึกเหมือนทั้งวันก็ลมหายใจทำไมมันแห้งไปอย่างเงี้ย
อืม
พอมันแห้งแบบ แห้งปั๊บก็รู้ว่าอ๋อแห้งก็ดูจิตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะพอมันสงสัยก็กลับมาที่สงสัย
อืม อืม
พอตกตอนเย็นนะคะก็นั่งสมาธินะคะก็รู้สึกว่าพอนั่งสมาธิทำไมสงบผิดปกติอะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วก็คืออ๋อโอเคสงบก็สงบแล้วก็มีความสุขอะไรเงี้ย
อืม
พอมีความสุขปั๊บ มันเหมือนใจมันสว่างแล้วก็
อืม
จิตใจมันยิ้มเริงร่ามีความสุขอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
แล้วพอผ่านไปปั๊บวันหนึ่งอีกวันหนึ่งกับหนูก็ดูว่ามันจะเสื่อมไหมอะไรเงี้ยค่ะก็มันก็ยังไม่เสื่อมพอไม่เสื่อมปั๊บก็โทรไปถามพี่ตุลก็รายงานพี่ตุลก็บอกเดี๋ยวไปเจอกันวันที่4แล้วกันเลยค่ะแล้วก็ยังสงสัยอีกสงสัยมาเรื่อยๆเพราะมันไม่เสื่อมเพราะมันแบบมันเหมือนเห็นกายมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วพี่ตุลก็บอกยังไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยพอไปเจอกันก็ยังไม่พูดก็บอกก็ยังไม่พูดอะไรถึงวันนี้แล้วก็ส่งอีเมลไปเสร็จก็ยังไม่ได้พูดมาเมื่อคืนโทรมาบอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้ไปกินข้าวแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบยังคิดว่าในสิ่งที่หนูไปเห็นนั่นคือแบบ มันใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ก็ไปถามพี่ตุลดู หลวงพ่อเป็นพระนะเที่ยวพยากรณ์อะไรไม่ดีหรอก
ตอนหนูก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมเลยค่ะ
ไม่เหมือนเดิมนะมันกลวงกลวงไปแล้ว
ค่ะ
ไปให้พี่ตุลเขาพยากรณ์ให้
<laughs> ก็รู้สึกแบบแตกต่างไปแบบมากแล้วก็แบบ บางทีมันไม่รู้ทำไงมันก็แบบดูไปเรื่อยๆแต่แบบ
ดูไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ไม่มีอะไรหรอก แม้ทุกอย่างมันว่างเปล่าไปหมด ดี ใช้ได้ดี ดูไปอีกกิเลสยังไม่หมดก็ดูไป
ใช่ค่ะมันก็แบบบางทีมันเหมือนพอมันกลวงแล้วก็ไม่เห็นแบบเหมือนตัวแบบกิเลสยุบมันก็เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
ดูไปงั้นแหละใช้ได้แล้ว
ค่ะ
เอาตัวรอด <laughs> อ่ะใครจะคุยต่อหมดเวลายัง ไตรลักษณ์แม้เพียงมุมใดมุมหนึ่งนะก็ละความเห็นผิดว่ากายกับใจเป็นเราได้เป็นพระโสดาบันได้
ค่ะ
เห็นไตรลักษณ์เพียงมุมใดมุมหนึ่งนะก็เป็นพระอรหันต์ได้
ค่ะ
งั้นเรารู้สึกไปเรื่อยของโยมนะมีปัญญากล้า
ค่ะ
โยมจะเห็นอนัตตา
ค่ะ
ดูไปทุกอย่างไม่ใช่เราไปหมดเลยเป็นแต่วัตถุเป็นแต่ก้อนธาตุจิตใจก็ไม่ใช่ตัวเรามันทำงานของมันเอง
ค่ะ ค่ะ
นะดูอย่างนี้เรื่อยๆนะ
ค่ะ
วันหนึ่งก็ผ่าน เป็นคนหนึ่งที่จะผ่านนะ
<laughs>
อย่ามาถามทีละคนนะเดี๋ยวจะใจเสียเสียเปล่าๆ
นมัส เอ่ออยาก
ห้องสมุดบ้านอารีลูกศิษย์อาจารย์สุรวัฒน์ ตอนหลวงพ่อสอนอาจารย์สุรวัฒน์ไม่ได้สอนเยอะนะ อาจารย์สุรวัฒน์อินทรีย์แก่กล้ามาแต่ก่อนนะ สอนนิดๆหน่อยๆเริ่มต้นสอนแค่บอกว่าพอมาเจอหน้านะ ยังรู้ตัวไม่เป็นเลย มันใช้ไม่ได้หรอก บอกแค่นั้นแกก็ค่อยๆรู้สึกตัวขึ้นมา ก่อนหน้าที่อาจารย์สุรวัฒน์จะมาเจอหลวงพ่อ เขียนเมลมาถามก่อน มาเล่าบอกว่าเขาปฏิบัติ โดยการที่พอเห็นสภาวะอันใดอันหนึ่งแล้วก็จะต้องเอาสภาวะนั้นมาพิจารณาแก้ไข เช่นเห็นความโกรธก็จะต้องมาพิจารณาความโกรธจนกว่าจะหายโกรธ ตอนนั้นวันๆหนึ่งหลวงพ่อตอบเมลเยอะนะหลายสิบฉบับ ตอบไปสั้นนิดเดียวที่ทำอยู่ผิด ให้รู้สภาวะไม่ใช่ให้แก้สภาวะสอนไปแค่นี้นะ แกรู้เลยว่าแกต้องรู้ทุกข์คือรู้ความโกรธรู้อะไรที่เกิดขึ้นมาไม่ใช่เข้าไปแก้ไขมัน สำคัญนะนี่เป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญ นี่แกก็ดูของแกอย่างนี้แหละสภาวะอะไรเกิดขึ้นก็ดูไป เสร็จแล้วดูแล้วชอบหลงเข้าไปแทรกแซง ความโกรธเกิดก็หาทางละ กุศลเกิดหาทางรักษา จิตใจมันจะคอยทำงานต่อ แกก็อุตส่าห์เขียนกระดาษนะไปแปะไว้ตามที่ต่างๆรอบๆตัว แปะไว้ตามจอคอมพิวเตอร์บ้างอะไรบ้างนะ ให้รู้สภาวะทั้งหลายด้วยความเป็นกลาง แปะไว้ทำนองนี้ แล้วก็คอยรู้คอยดูจิตใจของตัวเองไปนะดูทุกวัน ดูอยู่ไม่นานนะ 7-8 เดือนเองก็เข้าใจธรรมะ